ยามที่เธอยังมีชีวิต เธอคือนางพญาลูกทุ่งหนึ่งเดียวของเมืองไทย ยามเธอจากไปนะครับหลายคนบอกว่า เธอยังวนเวียนคอยช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากมาจนถึงทุกวันนี้ และในโอกาสครบรอบ สิบเจ็ด ปีของการจากไป เราจึงขอนำเรื่องราวเหล่านั้นมาบันทึกไว้ใน อาถรรพ์ลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์
ทุกคนได้ ขนานนามหุ่นรูปที่หนึ่งนี้ว่าหุ่นอภินิหาร ต้องมีสัจจะมีความรักสัจจะในคำพูดของตนเอง
ไอ้พวกไม่มีสัจจะ เฮ้ยพี่พึ่งผมขอโทษอย่าอย่า
ที่รักแฟนเพลงทุกคนพุ่มพวงช่วย ทุกคนที่เดือดร้อนครับ
การจากไปของนางพญาลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ถือเป็นการปลุกชื่อวัดทับกระดาน จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ขึ้นมาแทนที่ และทุกวันนี้อัฐิส่วนหนึ่งของพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ยังได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเนื่องจากวัดทับกระดานแห่งนี้ถือเป็นวัดที่พุ่มพวงดวงจันทร์ผูกพันมาตั้งแต่เด็กนั่นเอง
ปีนั้นก็คือตรงสระน้ำเนี่ยแหละครับเป็นครั้งแรกของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงเป็นนักร้องลูกทุ่งโดยสมบูรณ์แบบ
หลังจากวันนั้นรำพึงจิตหานจึงเปิดเส้นทางตัวเองสู่การเป็นนางพญาลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ที่คนทั้งวงการต่างยอมรับในน้ำเสียงความสามารถตลอดจนลีลาด้านหน้าเวทีที่งดงามดุจนางพญา
หล่อจัง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง ขอบคุณนะคะ แม้ไม่ได้ร้องเพลงมา ยี่สิบ วันทำเป็นคึก ที่คึกเพราะว่า ไปเดินสายต่างประเทศเพิ่งกลับมานะคะโปรดสังเกตก็รู้ว่าไขมันย้อยนิดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ น้ำตา ร่วงริน ไหล คลี ยแก้ม เหมือนดังกุหลาบแรกแย้ม
สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นางพญาลูกทุ่งก็ถึงการล่วงลับด้วยวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปี กลายเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ที่ทำร้ายและทำลายจิตใจของคนลูกทุ่งสมัยนั้นอย่างยับเยิน พิธีพระราชทานเพลิงศพของนางพญาลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณวัดทับกระดานแห่งนี้ ก่อนที่จะมีการสร้างหุ่นจำลองพุ่มพวงดวงจันทร์ขึ้นมาบริเวณศาลาริมน้ำภายในวัด ซึ่งว่ากันว่าเป็นหุ่นปั้นที่พุ่มพวงดวงจันทร์บอกให้สร้างขึ้นมา
หลังจากวันงานพระราชทานเพลิงศพ ได้ ไม่ถึงอาทิตย์ คุณพุ่มพวงก็ได้มาเข้าฝันคณะกรรมการวัดเนี่ย ให้ปั้นรูปเธอ จะปั้นด้วย วัตถุใดก็แล้วแต่แต่ภายในหุ่นรูปของของเธอให้บรรจุด้วยเถ้าถ่านและสรีระที่เป็นผงทั้งหมด เอาไว้ใน หุ่นรูปของของเธอจึงเป็นหุ่นรูปที่หนึ่งดังดังที่ ทุกคนได้ ขนานนามหุ่นรูปที่หนึ่งนี้ว่าหุ่นอภินิหาร
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
เสียงร้องและลีลาของนางพญาลูกทุ่งที่จากไป
มวลทิพย์ไทยมากมี
ถูกทดแทนด้วยเรื่องเล่าขานของเรื่องราวที่ยากแก่การพิสูจน์ โดยเฉพาะกับนักข่าวรุ่นใหม่ ที่ไม่เคยแม้แต่จะคิดให้เกียรติพุ่มพวงดวงจันทร์
รุ่งขึ้นน่ะจะเป็นวันที่สิบสาม ก็มาถ่ายทำเพื่อ ออก ทางด้านโทรทัศน์บ้างออกทางด้านหนังสือพิมพ์บ้าง ก็มี ช่างกล้องคนหนึ่ง ด้วยด้วยด้วยความเลินเล่อหรือด้วยด้วยด้วยความที่ว่าผู้พูดจาไม่เป็นมงคลน่ะ
วันนี้วันหยุดต้องมาทำงานอีก เหนื่อยไหมน้อง ไปพักผ่อนสักหน่อยต้องมาถ่ายงานนั้นถ่ายรูปเลยไม่รู้ วันหยุดก็ไม่ได้หยุด เบื่อจริงๆเลย ดูบกคิดอะไรอยู่ ถ่ายรูปกัน
แม้ได้ชื่อว่าเป็นหุ่นอภินิหารที่คอยช่วยเหลือคน แต่เมื่อเจอคนที่ไม่ให้เกียรติคน เหตุการณ์ลึกลับที่ท้าทายสายตาคนนับสิบจึงเกิดขึ้น
เบื่อว่ะ พี่มาถ่ายงานซ้ำๆซากๆเหมือนเดิม รูปภาพก็ภาพเดิมๆ รูปปั้นก็ปั้นอย่างเงี้ย ปั้นก็ไม่สวยโอ้ ขนปั้นปั้นไงไม่รู้ คนก็มากราบไหว้กันอยู่ได้แถวเนี้ย น่าเบื่อว่ะไม่รู้ศักดิ์สิทธิ์ยังไง
โจ้พูดจาและให้เกียรติคุณพุ่มพวงหน่อย ที่นี่ใครๆก็รู้ว่าท่านน่ะเขาศักดิ์สิทธิ์กันทั้งนั้น เดี๋ยวก็เจอดีหรอก
บอกว่าโอ้โหคุณรูปนี้ไม่เหมือนคุณพุ่มพวงเลยไม่เห็นสวยเลยไม่น่าถ่ายเลย
เบื่อให้ถ่ายไปพี่ไม่ถ่ายแล้วไปไปถ่ายพี่ไม่ถ่ายแล้ว
ผมพี่โจ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยสูบบุหรี่ดีกว่า บุหรี่ไปไหนแล้วล่ะ เอาบุหรี่ก็หมดโอ้ เลิกสูบดีกว่าบุหรี่ก็แพง เหนื่อยวะ
โจ้เป็นไรอ่ะพี่โจ้ โจ้เป็นไรอ่ะ
ลอยไปทั้งตัวทั้งทั้งทั้งคนทั้งกล้องอ่ะ นะครับเซแซดลงไปบันไดข้างล่างเลยนะครับอีกคนหนึ่งตกน้ำเลยนะครับอีกกล้องหนึ่งนะครับนี่แหละคือคนที่ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม
เรื่องเล่าขานวิญญาณพุ่มพวงผู้ที่ได้พบเจอกับตน ต่างยอมรับกับการเป็นที่พึ่งของผู้ตกทุกข์ได้ยาก หากตั้งใจทำสิ่งใดเมื่อมาขอมักได้ดังหวัง แต่กับผู้ที่ไม่ทำซ้ำยังลักขโมย มันผู้นั้นต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตน
เฮ้ย มึงก็รู้ว่ากูอ่ะไปเชื่อเรื่องความฝันเลย พากูมาไหว้ทำไม
เฮ้ยกัส มึงไม่เชื่อมึงก็อย่าลบหลู่เลยเว้ยของพวกนี้ อย่าลบหลู่
มึงเกิดกูบอกมึงเลยนะว่ากูเกิดมาเนี่ยผีสักตัวหนึ่งกูยังไม่เคยเห็น ในตาไม่เคยเห็นผีเลยถ้าที่นี่นะมีผีสักตัวนึงนะ ตามกูมาเลยดีกว่า ตามกูมาเลยโถ่เอ้ย พากูมาทำไมวะ
มึงไม่คิดจะไหว้มึงยังไงวะ
มึงก็รู้ว่ากูไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ มึงใช้กูมาไหว้ทำไมวะ มึงไหว้อะไรมึงไหว้รูปปั้น งมงายว่ะไร้สาระ
เออช่างมัน
โอ้มีกระจกด้วยเว้ย แต่งหล่อสักหน่อยวะ มันไม่มีพ็อปเว้ย อืม โอ้ หล่อเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กัสมึงนี่ชักยาวใหญ่เลยนะเว้ย
อะไร
นั่นมันหมวกคุณพุ่มพวงนะเว้ย
ก็หมวกไงเห็นเป็นไรอ่ะแค่หมวกใบเดียว กูจะเอาไปไม่ได้เหรอ
เออมึงบ้าไปคนเดียวก็แล้วกันกูไม่เอาด้วยกับมึงหรอก ไปแล้วเว้ย
กลัวอะไรไม่เข้าเรื่องไร้สาระสุด หมวกเนี้ย ผมขอนะครับ ถ้าอยากได้ก็ตามไปเอาคืนนะ ไปดีกว่า พายหมูไปทำไมวะ กลัวเลย มันหายไปไหนของมันวะ
เอ็งบังอาจลบหลู่ข้า
ชายคนนี้ก็เสียชีวิต ศีรษะไม่เป็นอะไรแต่คอเนี่ยเขียวมันถูกบีบ นะครับเสียชีวิต ในตอนกลางวันเนี่ยถ้ามีพี่ๆน้องๆมามากมายโดยเฉพาะมีเด็กผู้ชายนะนะพุ่มพวงกับรักเด็กผู้ชาย ในชุดดำเนี่ยผู้ผู้หญิงชุดดำเนี่ยจะเดินขึ้นขึ้นมาทางด้านบนนี้บางครั้งก็ใส่ชุดชุดแดง เดินมารอบต้นไทรทองเนี่ยมานั่งคุย มานั่งคุยเป็นปกติเลย หลายๆคนก็ได้พูดคุยด้วย บางคนเนี่ยลูกเนี่ยหายตรงตรงตรงนี้แหละไม่ไม่เห็นลูกปรากฏว่าไปไปพบลูกอยู่ด้านหลัง นะครับบนวิหารของ หลวงหลวงพ่อวัดทับกระดานเนี่ยนะครับพระเลิกพระชัยเนี่ยนะครับไปเจอลูกอยู่อยู่ข้างบนโน้นทั้งทั้งที่ลูกก็เดินไม่ได้ นะครับอุ้มมาเนี่ยนะครับไปไปอยู่ข้างบนโน้นถ้าเป็นเด็กผู้ชายนะ นะครับหลายๆคนและเด็กนั้นก็นำโชคให้ด้วย
จะเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญหรือเพราะอำนาจลึกลับใดๆก็ตาม นอกจากหุ่นทั้งห้าที่มีคนมาสร้างถวายไว้ ยังเกิดปรากฏการณ์ความเชื่อในรูปแบบของสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะสำหรับแต่งหน้า เก้าอี้ ตลอดจนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมากมายนับพันนับหมื่นชุด รวมทั้งชุดนักร้อง ชุดไทย แม้กระทั่งชุดเครื่องเสียงก็ยังมีคนนำมามอบให้ แน่นอนว่าส่วนใหญ่เกิดจากการมาขอแล้วได้ดังที่วาดหวังไว้ ซึ่งแต่ละคนที่ได้รับการช่วยเหลือก็จะจดบันทึกเรื่องราวเหลือเชื่อ ลงในสมุดเล่มใหญ่ให้ทางวัดเก็บไว้ จนปัจจุบันสามารถรวบรวมได้หลายสิบเล่ม และหนึ่งในเรื่องราวที่ถูกเล่าขานมาถึงวันนี้ก็คือ เรื่องของนักร้องหนุ่มโนเนมคนหนึ่ง ที่อยากเป็นนักร้องจนต้องมาขอให้พุ่มพวงช่วย แต่เมื่อสมหวังแล้วกลับลืมสัจจะที่ให้ไว้ ไม่กราบไม่ไหว้ ไม่แม้แต่จะคิดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์
เราได้ย้อนกลับมาวัดอีกครั้งหนึ่ง ในคราวนี้นักร้องผู้นี้มาถึงแล้ว ไม่ไปกราบหลวงหลวงพ่อและไม่ไหว้คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ไม่มาบอกเล่า
พี่พึ่งครับ ผมเข้าใจแล้วว่า คนที่จะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องเป็นคนรักษาสัจจะวาจาคำพูด แต่ผมก็ลืมตรงนั้นไป ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับพี่พึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่พึ่ง
ตั๊ก โอ้ยตกใจอะไรนี่พี่เอง นี่พี่โปรโมทคิวงานของเราหมดแล้วนะ ไป ลงไปไหว้พี่พึ่งหน่อยไป
ไม่ไม่ไม่เอาพี่กลัว
อะไรมาถึงนี่แล้วนะไม่ไหว้เหรอ โอ้เรานี่ยังไงวะ
ไปเถอะไม่เอาเมื่อกี้ผมฝันไม่ค่อยดีพี่
เออเออตามใจตามใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานเช้าด้วย เออเดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อนนะนอนไปก่อนแล้วกัน
พอตอนขากลับเขาก็ขับรถออกออกไป ตามปกติเนี่ยคนที่ออกจากวัดเนี่ยต้องบีบบีบแตรสามครั้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ นะครับก็ขับรถออกไปเลย
โอ้เจ๊ไปไหนมาเนี่ย รีบไปกันได้แล้วนะเจ๊นะ เอ้าถามไม่ไม่พูดไม่ตอบอะไรเลยเหรอ ไอ้พวกไม่มีสัจจะ เฮ้ยพี่พึ่งผมขอโทษอย่าอย่าไม่เอาเอ้ย เอ้ยไม่เอา พี่พึ่งเฮ้ย เอ้ยเอ้ยพึ่งอย่าเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ก็ขับรถออกไปเลยนะครับไม่นานนัก นะครับเพียงระยะแค่ไม่ไม่ถึงสิบนาทีปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุ นะครับรถตกถนน
พี่พึ่งครับ ผมขอโทษนะครับ แล้วผมจะบวชให้นะครับ
หลังจากหายป่วยแล้วเขาก็มาบวชที่ที่วัดนี้นะฮะ มาบวชที่ที่วัดนี้ ทุกวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตนักร้องของตนเอง นะครับมีบ้านมีที่มีรถ ต้องมีสัจจะมีความรักสัจจะในคำพูดของตนเอง นะครับ พุ่มพวงต้องการให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีมีรักแฟนเพลงทุกคนพุ่มพวงช่วย ทุกคนที่เดือดร้อนครับ
จะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพล <laughs>